โละล้างสต็อก นิสสันเทกระจาดรถมือหนึ่งปี 2019 ส่วนลดมากสูงสุด 600,000 กว่าบาท กลายเป็นที่ฮือฮาในโลก Social ชั่วข้ามคืนเมื่อ Nissan ประกาศหั่นราคาตัวรถทั้ง Nissan Teana X-Trail และ Terra โดยมีการลดราคาสูงสุดถึง 600,000 กว่าบาท จนทุกคนงงเป็นไก่ตาแตกว่า Nissan จะกลับบ้านตาม Chevrolet หรือเปล่า แต่อันที่จริงนะครับ ยอดขาย Nissan มันก็ถือว่าดีกว่า Chevrolet มากๆ อยู่แล้วนี่ ก็คงจะไปยาก แต่แล้วทำไมต้องมีโปรนี้ล่ะ เมื่อดูวัตถุประสงค์ของการจัดโปรของ Nissan ก็ถือว่าน่าปรบมือ เพราะเป็นการลดให้เฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ทหารตำรวจ เมื่อจอง Nissan Teana Terra และ X-Trail นอกจากนี้ยังมีการแถมประกันภัยชั้น 1 ฟิล์มกรองแสง ฟรีน้ำมันอีกด้วย เรามาดู list ของราคา Nissan Teana กัน เขาราคาเริ่มต้นที่ 999,000 บาท ลดราคาจาก 1,426,000 บาท และรุ่นท็อปสุดราคาก็เหลือแค่เพียง 1,179,000 บาท จากราคาเดิม 1,674,000 บาท ลดสูงสุดเท่ากับ 400,000 จนถึง 600,000 กว่าบาทกันเลยทีเดียว มีใครให้ได้มากกว่านี้ไหมครับ เรามาดู list ราคาของ Nissan X-Trail กันบ้างดีกว่า รุ่นเริ่มต้นเหลือแค่เพียง 899,000 บาท ในรุ่น X-Trail Hybrid เกรด 2.0V ขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาเดิม 1,537,000 บาท และรุ่นที่แพงที่สุดในกรณีนี้ก็คือ X-Trail 2.5 VL ขับเคลื่อน 4 ล้อ ลดเหลือ 1,190,000 บาท จากเดิมที่มีราคาขาย 1,660,000 บาท และดู list คันสุดท้ายก็คือ Nissan Terra ขายราคาเริ่มต้นที่ 999,000 บาท จากราคาเดิม 1,316,000 บาท และรุ่นท็อปสุด 1,199,000 บาท จากราคาเดิม 1,457,000 บาท เข้าใจว่ารถทั้ง 3 รุ่นอาจเป็นรถที่น่าจะขายออกยากที่สุดในบรรดารถนิสสันทั้งหมด เพราะเจ้ามาร์ชโนตอเมร่าแล้วกระบะนาวาร่าก็ยังเป็นรถที่ปล่อยจากมือได้ง่ายกว่านั่นเอง แต่ถ้าถามว่าถ้าไม่ติดเรื่องความเก่าแก่ของตัวถังในบางรุ่น defect ต่างๆ ก็คงพัฒนาให้ดีขึ้นตามเวลาบ้างครับ ส่วนสาเหตุที่ทำให้นิสสันต้องลดราคาขนาดนี้ แอดมินก็มีข้อมูลครับ แต่ว่าอาจจะรอคลิปต่อไปดีกว่า หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ